เอาละครับจากที่กราบเรียนร้ายราษฎรแกงสละเปลี่ยนเป้าไป
อืม
SCB แล้วก็ประกาศเปลี่ยนเป้าเมื่อคืนตอนเกือบ5 ทุ่มใช่ไหมฮะ4 ทุ่มกว่าๆนะครับ
ใช่ค่ะตั้งหลักกันทันไหมหลายคนก็หลับกันไปละ
ตำรวจก็หัวหมุนเลยต้อง
ปรับแผนใหม่
ปรับแผนกลางดึกเมื่อคืนเลย
ต้องปลุกกันมาตั้งแต่หลังที่ประกาศของกลุ่มเยาวชนหรือว่าเนี่ย
ปรับแผนวิ่งไปรปภ.
เรียกระดมพล
SCB สำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ตรงรัชโยธินเนี่ยนะครับ
เออ
ไปดูกันสักนิดนะฮะต่อไปนี้คือคลิปที่ได้รับความอนุเคราะห์จากเว็บไซต์ The Standard นาทีไปดูสิครับว่าเจ้าหน้าที่ไปทำอะไรที่หน้า
ใช่ค่ะ
SCB เชิญฮะ
นี่เลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่มาพร้อมอุปกรณ์เครื่องมือรู้ไหมคะเขามาทำอะไรคะ
ติดกล้อง CCTV
เข้ามาติดตั้งกล้องค่ะ เพิ่มเติมอีกนะคะ เขาบอกเบื้องต้นประมาณ8ตัวด้านหน้า
แต่ตัว ผมว่าในที่สุดผมเชื่อว่ามากกว่านั้นคือสรุปนะ
น่าจะมากกว่านั้นอ่ะ นี่เห็นปีนขึ้นไปยัง
นี
เก็บ่ภาพมุมสูงชัดมากเพราะฉะนั้นใครจะไปปิดผ้าคลุมผ้าปีนไม่ถึงหรอก
ศัพท์ทางยุทธวิธีเขาบอกว่าต้องเอา CCTV ไปติดในจุดสูงข่ม
สูงข่มจะได้เก็บภาพทั้งหมด
เขาเรียกว่าจุดสูงข่ม ข่มมันลงมา เก็บให้หมด
เก็บได้ภาพมุมกว้างด้วยไง
คลิปเมื่อสักครู่ 23:54 น.คือกลางดึกเมื่อคืนเกือบเที่ยงคืนของเมื่อคืน
ใช่ค่ะ ทางทีม The Standard เขาลงพื้นที่เลย
ทันทีที่สถานการณ์เปลี่ยนถูกแกน
พลิกละย้ายจุดย้ายจุด
ดังนั้นส่ง ทีมเฉพาะกิจชาร์จเข้าไปที่หน้า SCB ขึ้นปีนขึ้นไปติดตั้งกล้องบนจุดสูงข่ม
ไปดูซิว่าเขาเตรียมอะไร ถือว่าเร็วมากนะ ประกาศนะไม่เท่าไหร่นะ ปุ๊บกล้องเกิ้งมาทันทีเลยแสดงว่าเร็วมาก
นี่ยังช้า
นี่ถือว่าเร็วนะ ทีมนี้ถือว่าเร็ว
23:54 น.นี่ยังช้านะ
ก็เป็นชั่วโมงไงก็ยังเตรียมทันไงแหมกว่าจะปลุกตื่นกว่าจะออกมานะ ยามวิกาลนะเนี่ย
ขยับมานิดนึงขยับมานิดนึงต่อไปนี
ตีหนึ่งเสร็จๆใช่ไหม้
ก็ขอบคุณเว็บไซต์ไทยรัฐก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เว็บไซต์ไทยรัฐตอน 01:05 น.
ไป survey เหมือนกัน
มีทีมข่าว ตะ
ก็ไปเจอ
เวนไปตรงหน้า SCB
สอนอในพื้นที่เขาก็ทำหน้าที่ของเขานะ
สุทธิสารหรือพหล
เขาบอกสอนอผลที่ข้ามถนนไปสอนอผลนำแผงเหล็ก
ตำรวจสน. พหลนำแผงเหล็กมากั้นตรงทางเข้าออกสำนักงานใหญ่ไทยพาณิชย์
ใช่ ใช่เพราะพหลก็อยู่ถัดไปตรงนั้นแหละ ก่อนถึงศาลอ่ะนี่แผงเหล็กทำหน้าที่อย่างแข่งขันตีหนึ่ง
เอา แผงเหล็กเอาไม่อยู่ตู้คอนเทนเนอร์หายไปไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวสิมาไม่ทันมันติดอยู่แถวแถวลาดดำเนินแถวแถวอะไรตรงนั้นไง
เอา นะครับไปด้วยคลิปหนึ่งไปดูอีกคลิปหนึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นคลิปตอน 01:15 ปฏิบัติการติดตั้งกล้อง CCTV ยังติดตั้งต่อเนื่อง
ยังติดตั้งกล้องอยู่ ยังต่อเนื่อง ใช่ค่ะ
จาก 23:54 น.ต่อเนื่องถึง
ตีหนึ่งกว่าก็ยังติดอยู่
01:15 น. ก็ยังติดตั้ง
ยังไม่เสร็จ
ดังนั้นผมค่อนข้างเชื่อว่ามันน่าจะมากกว่า8ตัว ถูกไหม มันน่าจะมากกว่า8ตัว
เสียดายนะถ้ามีบรรยากาศเช้านี้ไม่รู้ว่าจะมีรถมีมากกว่าแผงเหล็กหรือเปล่า
ทีนี้ขณะที่เราไป มอนิเตอร์ด้านหน้า ตึกสำนักงานใหญ่ของไทยพาณิชย์ตรงรัชโยธินนะ
ค่ะ
ไป ชะเง้อมองแถวๆสำนักงานทรัพย์สินเช้าวันนี้สักนิดหนึ่งสิ
โอ้เขาก็ยังปฏิบัติการดูแลพื้นที่เข้มแข็งอยู่นะเช้านี้นะ
ปรากฏว่ามีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ฟ้องเข้ามาเยอะ
โอ้โหใน Twitter นี่ระนาวเลย
ผ่านไปแถวแถวเทเวศผ่านไปแถวแถวสามเสนผ่านไปแถวแถวพิษณุโลกผ่านไปแถวแถวราชสีมาแถวแถวนั้นปรากฏว่า
เขาเตือนเลยนะว่าโอ้โหรถยังติดอยู่
ตู้คอนเทนเนอร์ยังตั้งขวาง
ยังปิดเส้นตรงเทเวศอยู่นะไม่ให้รถผ่านแล้วก็หลายจุดยังเห็นตั้งแต่ตี 5กว่าๆเนี่ยก็มีรายงานถ่ายคลิปเข้ามาว่ารถที่เคลื่อนตู้คอนเทนเนอร์ยังทยอยเข้ามาในระแวกนั้น
ก็ปรากฏว่ารถก็ติดสิครับ
ติดสิ
ก็ติดสิครับ
ค่ะ
ก็ติดสิครับ
ก็ติดสิคะ
แต่ภาพบนจอเป็นแฟ้มภาพนะ
ใช่อันนี้เป็น
ไม่ใช่ภาพเช้าวันนี้นะประทานโทษ
สำนักทรัพย์สินใช่
ผมจำได้มันเป็นแฟ้มภาพภาพจากเมื่อวานภาพจากเมื่อวาน
ใช่ ถ้าวันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะ
แต่ว่าเช้าวันนี้ ภาพข่าวมันเข้ามาไม่ทันอ่ะโอเคก็ดูความเคารพนะ
เขาบอกมีตู้คอนเทนเนอร์ไปวางด้วยแถวแถวสำนักทรัพย์สิน
มีตู้คอนเทนเนอร์ เขาวางตั้งแต่เมื่อคืน
ใช่
วางขวางราชดำเนินวางขวางเทเวศวางขวางพิษณุโลกวางขวางราชสีมาแต่คราวนี้
อันนี้เป็นภาพเมื่อคืนนี้นะคะตู้คอนเทนเนอร์รำเรียงมาทยอยรำเรียงมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วละ นี่อะไรเนี่ยเมื่อคืน
ภาพเมื่อคืนนี่แหละค่ะ
อะละเมื่อคืน
หลายบริษัททีเดียวหมายถึงตู้นะเพราะมียี่ห้อ
รถบรรทุกขนตู้คอนเทนเนอร์
นี่เข้ามาแล้ว
ไปกันที่สำนักงานทรัพย์สินเพื่อใช้เป็นบังเกอร์
ใช่มันแข็งแรงนะตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าการ์ดราษฎรสามารถขย่มหรือขโยกหรือโยกตู้คอนเทนเนอร์ไหวไหม
เขาไม่ไปแล้วเขาไม่ไปแล้ว นี่หน้ากระทรวงท่องเที่ยวก็มีด้วยนะ
แต่แถวนั้นก็มีใช่ไหม
เมื่อตีห้าตีห้าตีห้าก็มี
เอาทีนี้คุณแมวสาวตั้งข้อสังเกตดีนะ
ว่า
คุณแมวสาวตั้งข้อสังเกตว่ากระทั่งถึงฟ้าสว่างเช้าวันนี้ทั้งที่รู้ว่าถูกแกงเขาย้ายจุดทำไมยังไม่รีบเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางเปิดทางการจราจรหรืออะไรต่อมีอะไร
สงสัยไง คือไม่ใช่ไม่เคลื่อนย้ายนะบางจุดเนี่ยเพิ่งกำลังมาติดตั้งตอนตี 5กว่าๆด้วย
มันเป็นไปได้สองทาง
คืออะไรคะ
คือทางที่หนึ่งเนี่ย การถ่ายทอดคำสั่ง ระหว่างทีมต่อทีม มันยังไม่ถึงกัน
เพราะมันมาแกงกันตอนกลางดึกไง
มันมีขั้นตอน
อ๋อ
ถูกไหมถูกไหม
มีขั้นตอนกระบวนการสั่งลงมา
เมื่อสถานการณ์เปลี่ยน
มันมาเปลี่ยนกลางดึก
ศูนย์กลางของวอลลุ่มมันก็ต้องถ่ายทอดคำสั่งไปที่ทุกจุดใช่ไหมครับอาจจะมีช่องว่างช่องโหว่ในเรื่องการสื่อสาร
อ๋อ
ดังนั้นใครถูกกะเกณฑ์ให้ทำหน้าที่ขนตู้คอนเทนเนอร์มาทำบังเกอร์
อืม
ก็
ตีห้าก็ยังขนอยู่ตีห้าก็ยังขนอยู่
ต้องทำหน้าที่ ของตัวเองไปถูกไหมฮะ
ตีห้ายังขนอยู่
หรือทางที่สองอย่างที่คุณแมวสาวตั้งข้อสังเกต
หรือเขากลัวจะแกงย้อนกลับมาอีกรอบป่ะ
กลัว ถูก น้องๆราษฎรแกล้งซ้ำสอง
แกงว่าจะไปตอนดึกแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับมาใหม่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้
เขาก็นัดจะไปสำนักงานใหญ่ไทยพาณิชย์ตอนบ่ายสามใช่ไหมล่ะ จากเช้า
ไม่นัดไปไทยพาณิชย์ตอนกลางคืนแต่ตอนแรกเขาจะไปสำนักทรัพย์สินก่อนใช่ไหมอ๋อบ่ายสามอ๋อนัดบ่ายสามวันนี้ใช่ใช่
ไม่ใช่หมายถึง
อืมอืม
ผมว่าคนที่แกงไม่ใช่น้องนะ แมวสาวก็แกงซะเอง
<laughs> แกงเอง อืม
สะดุกตัวเอง
เขานัดบ่ายสาม
เขานัดจะไป SCB บ่ายสาม
ใช่
ดังนั้นตำรวจบางกลุ่มอาจจะเกรงขึ้นมาว่า
เปลี่ยนได้อีก
ตั้งแต่เช้ากระทั่งถึงก่อนบ่ายสามน้องๆมันจะแกงซ้ำสองแกงหม้อใหม่ไหม
เที่ยงก็บอกทันน้องๆเขาบอก
<laughs> ผมไม่ทราบ
<laughs> เออ
อาจจะแกงหม้อที่สองตอนเที่ยง
รอดูรอดู ค่ะ
มันก็ยังแกงทันใช่ไหม
ค่ะแต่ที่สำคัญวันนี้นะคะไม่ต้องไปนะคะธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่สาขารัชโยธินวันนี้เขาประกาศหยุด ปิดทำการ1วัน
อยากรู้ว่าเมเจอร์รัชโยธินของกระผมจะปิดด้วยไหมเนี่ย
อืม
ความสุขเล็กๆน้อยๆยามที่พอจะแทรกคิวแหวกคิวได้ของหมาแก่จะปิดด้วยไหมเนี่ยวันนี้
วันนี้จะไปแถวนั้นไหมล่ะ
ไม่ไป
<laughs> นึกว่าจะไปแถวนั้น
อ่ะโอเค
อืม